สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ซีรีส์ลุ้นของยามเช้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ดัน 125 แมลงนะครับ ตื่นมาก็ <laughs> เหมือนเมื่อวานเลย วันนี้ก็ ติดอีกแล้วนะครับ ติดโขดหินอีกแล้วนะครับ ตื่นมา ไปไหนไม่ได้อะติดโขดหิน ไม่ไปต่อ ช่องเก็บของขึ้นมา 66% ไม่แน่ใจว่าลงไปกี่รอบตั้งไว้ 40 รอบนะครับ แต่คงลงไม่หมดหรอกมั้งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลย ปึ๊บหน้าแรกนะครับหน้าแรกเจอแหวนแล้ววงหนึ่งสบายใจแล้วครับ ยังไงเราก็กำไรแล้วนะครับ มีดาบด้วยนะดาบไดกาตนะดาบอะไรวะเนี่ยโอ้ดาบแอมในรูนะ มาได้แหวนแล้ววงหนึ่งนะครับ มาลุ้นทีละหน้าซิหน้าแรกไม่มีอะไรนะครับ หน้าสองก็ไม่มีอะไรนะครับ ของที่จะต้องลุ้นได้จะต้องอยู่ที่หน้า3หน้า4ถ้าเราจะได้กำไรเยอะก็อยู่ที่2หน้านี้แหละนะครับ หน้า3อ้าว <laughs> หน้า3ก็ไม่มีอะไร เหลือแค่หน้า4แล้วครับทุกคน เหลือแค่หน้า4แล้ว หน้า4หน้าสุดท้ายแล้ว ช่องเก็บของ64ช่อง ปึ๊บ โอ้ ไม่มีแหวนแม้แต่วงเดียวเลยทุกคน เช้านี้เราได้แค่วงเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ประดับบวก7ไม่มีเลยนะวันนี้แปลกมากเลย เพราะว่าปกติแล้ว ดัน125แรงเนี่ยจะต้องมีประดับบวก7นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเลยนะ โอ้ถือว่าช่างมันเถอะ <laughs> ได้แหวนวงหนึ่งก็มีกำไรนะ แต่ว่าวันนี้กำไรไม่เยอะอาจจะ สัก 50-60M ได้นะครับกำไร ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาให้ลุ้นด้วยใหม่วันหลังแล้วกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ